สบายดี FC ทุกท่านเนาะ มื้อนี้แส่วคำก็จะพานั่งรถชมวิวเนาะ แบบธรรมชาติธรรมชาติ ว่าทั้งสองฟากทางของตัวเมืองนครเวียงจันทน์เนาะ พวกเฮากำลังเดินทางกลับบ้านเนาะ ตอนนี้ได้เวลาประมาณ 4 โมงยังเนาะพี่น้อง แส่วคำกำลังเดินทางกลับบ้านกับลูกสาวเนาะ มื้อนี้เป็นวันกรรมกร กะแส่วคำกะจะเลิกเวียกไวแหน่น้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าอยู่ด่านเพิ่นบ่ได้มีแขกแล้ว แส่วคำก็ต้องเดินทางกลับบ้านเนาะ อันนี้แส่วคำจะพาชมวิวรอบทางกับคืนมาจากด่านมิตรภาพเนาะ แถวหลัก 3 เนาะพี่น้อง อันนี้เขตหลัก 3 ที่ว่าแส่วคำให้เบิ่ง อันนี้ก็แม่นตลาดเช้าเนาะพี่น้อง อันนี้ที่รถตลาดเช้าเนาะ ยังบ่ทันมีรถเมล์ให้บริการเทื่อเนาะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ข้ามทางด้วยความสบายใจ
สบายดีทุกท่านเนาะ วันนี้กะแส่วคำพาเข้าครัวอีกแล้วเนาะ หลังจากเลิกเวียกเลิกงานมา หิวข้าวเด้ บัดนี้ก็จะมาเปิดกัน อยู่ในนี่เนาะ ก็จะแม่นน้ำยานางเนาะ ที่ว่าคั้นแล้ว แล้วแส่วคำใส่หม้อเนาะ แส่วคำใส่ไปเมื่อกี้แม่นผงนัวเนาะพี่น้อง คือบ่วงผงนัวของแส่วคำเนาะ เมื่อกี้ที่ว่าแส่วคำใส่ลงไป 2 ช้อนชานี่เนาะ ช้อนชากาแฟพี่น้อง ช้อนชากาแฟน้อยๆ เนาะ อันนี้เป็นน้ำตาลเนาะ ก็สิประมาณ 1 บ่วง ช้อนชาคือกันเนาะ ใส่ผงนัว 2 ช้อนชา น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนชาเนาะ ก็จะตามด้วยเกลือพี่น้อง ประมาณ 1 บ่วงแกงนี่แหละเนาะ ลงไปเลย หลังจากนั้นก็จะคนให้เข้ากันให้ละลายพี่น้อง คนทุกอย่างให้เข้ากันละลาย จะปรุงก่อน จะปรุงเครื่องก่อนอันไปแกงเนาะพี่น้อง บางท่านก็อาจจะว่า เอ้า แส่วคำเฮ็ดอีหยัง แส่วคำจะเฮ็ดแกงเนาะ จะเติมรสชาติของอาหารด้วยน้ำปลาแดกเนาะ หน่อยหนึ่ง ເຮັດແກງນີ້ຕ້ອງໃສ່ນ້ຳປາແດກເນາະ ຍັງຄ່ອຍມີລົດຊາດແຊບ. ແກງຫຍັງແສ່ວຄຳ? ມາເບິ່ງກັນເລີຍ. ມີຜັກຂະແຍງເນາະ, ສ່ວນປະກອບມີຜັກຂະແຍງ, ມີໜໍ່ໄມ້ເນາະ, ໜໍ່ໄມ້ລັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລະນີ້ກໍແມ່ນເຫັດບົດ, ໝາກເຜັດຫັກເນາະ, ວາງແລ້ວ. ຄັນພາສາລາວຮ້ອງວ່າວາງລະເບີດເນາະ, ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນວາງລະເບີດຕຸ້ມເນາະ, ອັນນີ້ແມ່ນວາງລະເບີດແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະ. ແລ້ວກໍຈະມີໝາກອຶ. ວາງລະເບີດໝາຍຄວາມວ່າ ເວລາຕັກໄປແລ້ວມັນເຈີໝາກເຜັດ, ເວລາກັດຄຳເຂົ້າໄປມັນກໍຈະເຜັດເນາະ, ອັນນັ້ນເຂົາຮ້ອງວ່າວາງລະເບີດ. ມີໝາກອຶເນາະມື້ນີ້. ເມນູມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ, ມີແຕ່ເຄື່ອງປະມານນີ້ເນາະ. ມີໜໍ່ໄມ້ລັນ, ມີຜັກຂະແຍງ, ມີໝາກອຶ, ໝາກເຜັດຫັກຊອຍ ຫັກເຄິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ, ແລ້ວກໍເຫັດບົດ. ມາລົງມືເຮັດກັນເລີຍເນາະ. ເຕົາຂອງບ້ານແສ່ວຄຳກໍຈະເປັນເຕົາຫົວດຽວເນາະ, ເພາະວ່າມັນຈະແຫ້ງໄວ. ເຕົາອື່ນແຫ້ງບໍ່? ແຫ້ງຄືກັນເນາະ, ແຕ່ວ່າຖະໜັດໃຊ້ເຕົານີ້ເນາະ. ອັນນີ້ແສ່ວຄຳກໍຈະຄ້າງໝໍ້ປະໄວ້ເນາະ, ໄປເບິ່ງເມນູອື່ນກັນຕໍ່ເລີຍເນາະ. ຄືເມນູປີ້ງປາທູເນາະ, ປາທູສົດ ໄດ້ທຳການຜ່າ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຈະມາກິນກັບຊົ່ວເນາະ, ປີ້ງ. ເມື່ອຟົດແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຈະໃສ່ອົງປະກອບນີ້ລົງໄປເລີຍເນາະ, ລົງໄປພ້ອມກັນເລີຍເນາະ. ເຮົາກໍຈະປ່ອຍໃຫ້ມັນສຸກກ່ອນເນາະ, ແລ້ວເຮົາຈະມາເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ແມ່ນນ້ຳເຂົ້າເບືອເນາະພີ່ນ້ອງ, ນ້ຳເຂົ້າເບືອ ຫຼືວ່ານ້ຳເຂົ້າເບືອເນາະ. ເຊິ່ງວ່າເອົາເຂົ້າມາເນາະ, ເປັນເຂົ້າໜຽວທີ່ວ່າເຮົາໝ່າໄວ້ແລ້ວເຮົາມາຕຳ. ຫຼັງຈາກຕຳແລ້ວເຮົາກໍຈະມາໃສ່ນ້ຳຢານາງເນາະ. ນີ້ ອັນຂຽວໆ ນ້ຳຂຽວໆນີ້ແມ່ນນ້ຳຢານາງເນາະ.
มะเขือซอย แส่วคำบ่ได้แช่ใส่น้ำเนาะ มันก็เลยว่าจะซ้ำๆ ทำมดาต้องซอยมะเขือใส่แช่น้ำไว้ บ่ซ้ำแบบนี้เนาะ มีผักเด่น มีมะเอิก มีมะเผ็ดเนาะ ง่ายๆ เมนูนี้
เบิ่งอันเครื่องประกอบของตำซั่วแล้ว เฮาก็จะมาเบิ่งแกงหน่อไม้เฮาต่อเลยเนาะ เฮาก็จะมาคนแกงหน่อไม้เนาะ เพื่อให้อันเห็ดบด หรือว่าหมากอึที่ว่าเฮาใส่ไปกับหน่อไม้เนาะ ให้มันสุกเท่ากันเนาะ แล้วก็จะมา หลังจากนั้นเฮาก็จะมาใส่น้ำข้าวเบือเนาะพี่น้อง น้ำข้าวเบือที่ว่าเฮาเตรียมไว้เบื้องต้นแล้วเนาะ เฮาก็จะมาใส่น้ำข้าวเบือกันเลยบัดนี้ เมื่อได้รสชาติแล้วก็ทุกอย่างสุกละ เฮาก็จะมาใส่น้ำข้าวเบือพี่น้อง น้ำข้าวเบือแส่วคำจะแม่นจะเอาแต่น้ำเนาะ บ่ใส่ตอนเนาะพี่น้อง ส่วนตอนเฮาก็จะเอาถิ่มเลยเนาะ เฮาใส่แต่น้ำ อีกหนึ่งเมนูเนาะพี่น้อง แส่วคำแม่นจะเฮ็ดขนมจีน หรือว่าเข้าวปุ้นเนาะ ภาษาลาวฮ้องข้าวปุ้น ภาษาไทยฮ้องขนมจีนเนาะ ใส่กับปลาทูเนาะ ปลาทูสดที่ว่าแส่วคำได้ปิ้งไว้เบื้องต้น
หลังจากที่ว่าแส่วคำได้ถ่ายไปเนาะ เฮาก็จะได้เนื้อปลาทูมาใส่นะ น้ำปรุงแต่งก็จะมีปลาแดก น้ำปลา ผงนัว แล้วก็น้ำตาล และน้ำมะนาวอยู่ในนี้เลยเนาะ แส่วคำปรุงใส่นี่แล้วเรียบร้อยเนาะ เฮาก็มาเบิ่งขั้นตอนกันต่อไปเลย ใส่หมากเด่น หมากเอิก มะเขือ แล้วก็น้ำ จะยั่วทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ เส้นเนาะ แล้วก็ปลาลงไปเลย
เຮົาก็จะมาคนໃຫ້ເຂົ້າກັນ ຫຼືວ່າຍວກໃຫ້ເຂົ້າກັນກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າແສ່ວคำจะคนໃຫ້ເຂົ້າກັນ. เมนูวันกรรมกร แกงหน่อไม้ ลัน ตำข้าวปุ้นใส่ปลาทู ผักกับสลัด หัวเสือ แล้วก็ผักบัวใบ มา มากินนำกันเด้อ
มาตอมที่นี่
ไปบ่ได้
เอาล้อมันไป
กันจ้า ไปนี่จ้ะ